สำรวมใจของตนให้ดี เวลานี้ เรา มามุ่งหวังความสงบ ไม่ได้มุ่งอย่างอื่น เมื่อเรามุ่งความสงบก็ ต้องให้ตั้งสติสำรวมใจลงจริงๆ อย่าทำเล่น งานอันใดมันจะ ยากเท่ากับงานฝึกฝนจิตไม่มีในโลกนี้นะ งานฝึกฝนจิต มันยากก็จริง แต่เมื่อฝึกฝนได้แล้ว มันพ้นทุกข์ มันมีความสุขมาก งานอย่างอื่น ทำไปแล้ว มันมีแต่ทุกข์หนักไปข้างหน้า อย่างเช่นงานหาเงินหาทอง ได้เงินทองมาแล้วแทนที่จะได้ความสบายสม่ำเสมอไป มันไม่เป็นอย่างนั้น ได้เงินมาแล้วต้องมารักษา กลัวมันจะหมด กลัวมันจะ ไม่พอใช้ กลัวโจรขโมยมาจี้มาปล้นเอา กลัวเขาจะมาจับไปเรียกค่าไถ่ก็พอกัน นั่นแหละการงานในโลกนะ เวลาแสวงหาเวลาทำอยู่ก็เป็นทุกข์ เมื่อได้มาแล้วก็เป็นทุกข์ เวลาที่จะพัดพรากจากมันไปก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ในสามการ ส่วนทุกข์เกิดจากการฝึกจิตใจนี่ เบื้องต้นมันก็เป็นทุกข์จริงอยู่หรอก เมื่อเราฝึกจิตนี้ให้สงบระงับจากกิเลสบาปธรรมลงไป ได้เท่าไรมันก็มีความสุขมากเท่านั้น ถ้าเราได้เจริญปัญญา ได้พิจารณา ธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้รู้แจ้งตามเป็นจริง ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเรา อันนี้ยิ่งมีความสุขหลาย อันมันทุกข์อยู่นี่เพราะมันยึดถือขันธ์ห้านี้แหละ ใครเป็นผู้ยึดถือ จิตตรงนี้แหละยึดถือ ว่ากายเรา ตัวเราอย่างนี้นะ ผมเราขนเราเล็บเรา ฟันเราหนังเราอะไรพวกนี้ ก็ไปยึดถือของไม่เที่ยง เวลาสิ่งเหล่านี้มันแปรปรวนไปมันก็เป็นทุกข์เดือดร้อน อย่างนี้แหละ ความเป็นผู้ที่ไม่ฝึกจิต ไม่หัดให้ปล่อยให้วาง มันก็มีแต่ทุกข์ ทีนี้ตรงกันข้าม เราฝึกนั่งสมาธิภาวนา ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ไม่เห็นแก่ความเจ็บปวด ถ้าไม่เหลือวิสัยจริงๆ ก็ไม่หยุด ทำความเพียรเพ่งพินิจ เข้าไปภายใน ไม่ส่งใจออกไปข้างนอก ไอ้ทำความเพียรอย่างนี้มันก็ ลำบากไม่ใช่น้อยเหมือนกันแหละ แต่เราก็ต้องสู้อดทน เพราะแต่ไหนแต่ไรมา ไม่เคยอดทน ต่ออำนาจของกิเลสตัณหานี่เลย พอตัณหามันจูงให้อยากได้อะไรก็ แสวงหาตามที่มัน ต้องการ ก็หมายความว่าตกเป็นทาสของตัณหานั่นแหละคนเรานี่นะเป็นอย่างนั้น มาวันนี้ ผู้ที่มาเห็นโทษแห่ง ตัณหาคือความอยาก อันไม่มีขอบเขตนี้แล้ว ก็มาพยายามฝึกจิตนี่สะกดจิตนี่ลงไว้ ให้มันสงบนิ่งลงไป แม้มันจะยากลำบากก็อดทน เมื่อทำจิตให้สงบลงได้แล้ว นิวรณ์ห้าดับแล้วมันก็ปลอดโปร่ง เบิกบานนี่ ที่นั่นแหละเราจะเห็นผล แห่งการทำความเพียรทางจิตใจว่ามันมีความสุขมาก ก็เห็นผลด้วยตนเอง เหตุฉะนั้นน่ะอย่าไปเกียจคร้าน ถ้าเราไม่ทำในชาตินี้แล้ว ชาติต่อไปก็ต้อง มีความทุกข์ติดตัวไป แล้วก็ต้องได้ทำความเพียรอย่างนี้ ถ้าไม่ทำความเพียรทางจิตใจนี่ ก็เป็นอันว่าไม่พ้นทุกข์สักทีแหละ จะเกิดสักกี่ร้อยชาติพันชาติก็ได้เสวยทุกเวทนาอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่า มาอาศัยของไม่เที่ยงนี้ จะไม่ให้มันเป็นทุกข์ยังไงเล่า นี่อย่างหนึ่ง เมื่อจิตนี้ไม่ได้รับการอบรม ปัญญาไม่เกิด ตกเป็นทาสแห่งตัณหา ตัณหามันก็จูง ให้ไปทำบาปกรรมความชั่วใส่ตัว อันนั้นมันยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีก เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพิจารณาให้มันดี เราอดทนในทางที่ เหมาะที่ควร มันก็ไม่เสียหายอะไร ภายหลังมาเราก็ได้ความสุขความเย็นใจ ไม่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา ก่อนเมื่อเมื่อความอยากมัน ลดน้อยเบาบางออกไปจากจิตใจเรามันก็สบายนะคนเรานะ มันไม่สบายเพราะมันอยากได้อะไรต่ออะไร ไม่มีสิ้นสุดนั้นน่ะ ลองสังเกตดู ไอ้ความทุกข์ใจ มันก็มีอยู่สองอย่างอย่างว่าเนี่ยถ้าว่าอย่างหนึ่ง ความทุกข์ใจ อยากได้สมบัติภายนอก มาใช้สอยสมความปรารถนา ความทุกข์ใจประการที่สอง ได้แก่ความไม่รู้เท่าขันธ์ห้าตามเป็นจริง เมื่อขันธ์ห้านี้วิบัติลงก็เป็นทุกข์เดือดร้อน อยากให้มันหาย เมื่อมันไม่หายตามประสงค์ก็เป็นทุกข์ เดือดร้อนใจ นี่แหละความทุกข์ใจนะถ้าย่นย่อเข้ามาแล้ว มันก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละ อย่างแรกนั่นเรียกว่าการแสวงหาก็เป็นทุกข์ อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ เมื่อได้มาแล้วมารักษาอยู่ก็เป็นทุกข์ เพราะของไม่เที่ยงนี่ เมื่อไม่รักษามันก็หาย มันก็เสื่อมไปอย่างนี้นะ เหตุนั้นจึงว่ามันเป็นทุกข์นั่นแหละ ทุกข์เมื่อเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ยัง เป็นอีกส่วนหนึ่ง เวลาจวนจะล่มจะตาย เกิดอะไรวัตถุสิ่งของเหล่านั้นมากมาย อยู่ในใจ นั่นก็เป็นทุกข์ขั้นสุดท้ายเลยวะนี้ ก่อนจะจากโลกนี้ไป จิตดวงเดียวนี้ เมื่อมีความผูกพัน อะไรอยู่กับโลกอันนี้ เมื่อละโลกเมื่อละจากร่างกายอันนี้ไปแล้ว จิตใจมันก็ไปผูกพันอยู่กับสิ่งที่ มันเคยผูกพันมาแต่ก่อนตายนั่นแหละ ผูกพันอยู่เฉยๆแต่ทำอะไรก็ไม่ได้ เหมือนอย่างนิทานท่านกล่าวไว้ว่า คนโบราณน่ะเงินก็เงินแท้ๆนี่โลหะธาตุนี่ เอามาทำเป็นเงินน่ะ กลัวว่าเงินนี่มันจะสูญจะหาย ใช้จ่ายก็ไม่ใช้จ่าย หาเอามาใช้เอาเอง ส่วนที่มีอยู่แล้วนะ เอาใส่ไห ปิดผนึกดีๆแล้วก็ไปขุดหลุมฝังไว้ เมื่อฝังไว้แล้วไม่ให้ใครรู้ใครเห็นเลย แม้แต่ลูกเมียก็ไม่รู้อย่างนี้นะ จิตใจมันก็ผูกพันอยู่นั่นแหละกลัวว่าเขาจะมาลักมา ขุดมาค้นเอา เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเวลาตายลงไปเนี่ยมันก็ ใจมันก็ไปผูกพันอยู่กับ หลุมฝังทรัพย์นั่นแหละฝังเงินนั่นแหละ มันก็ไปเกิดเป็นงู เป็นหนู เป็นตุ๊กแกอะไรเฝ้าอยู่หั่น จะเอาไปใช้จ่ายอะไรก็ไม่ได้ เพียงแต่เฝ้าไม่ให้คนมาเอาไปเท่านั้นเอง นี่ ทุกข์ไม่ได้กินหนังไม่ได้นั่ง เอากระดูกแขวนคอตองตีแต่งเพิ่นว่า มันเป็นอย่างนี้แหละ ดังนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้ ฝึกจิตนี้ให้เข้าถึงความสงบ อย่าให้จิตนี้มันเลื่อนลอย มันจะไปเที่ยวเกาะเที่ยวข้องอะไรต่ออะไรในโลกนี้ เมื่อตายไปแล้วมันจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้ วกเวียน ห่วงใยอะไร สมบัติเข้าของเงินทองอยู่นั่นแหละ น่าทุเรศหลายนะมันมีแต่ห่วง เอาไปใช้ไปจ่ายเมืองผีก็ไม่ได้เงินนี่นะ มีแต่ห่วงแต่ห่วงไว้เฉยๆไม่เหมือนเป็นมนุษย์ ตอนเป็นมนุษย์มีเงินมีทองเนี่ยเอาไปใช้จ่ายได้ แต่ไปเป็นผีไปแล้วนะมัน เอาไปใช้จ่ายอะไรก็ไม่ได้เลย เพราะเมืองผีไม่มีการค้าขายอะไร มีแต่เสวยวิบากกรรมอยู่เฉยๆดังนั้นภาวนาให้มันเห็น ผู้นี้นับถือพุทธศาสนาแล้ว ไม่ควรให้ จิตใจมันไปคล้องอยู่อย่างนั้น ต้องเป็นผู้มีปัญญาต้องฉลาด ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเป็นชาวพุทธ อย่าทำตนเป็นคนซื่อๆทำไม่รู้ไม่ชี้อะไร อย่างนี้นี่นับว่า จัดว่าเป็นชาวพุทธไม่ได้เลย ถ้าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าจริงๆมันก็ต้องฉลาด ในคำสอนของพระองค์ พระองค์ทรงสอนให้คนเรานั้น รู้แจ้งเห็นจริงในชีวิตนี้ตามความเป็นจริง เพราะว่าจิตนี่มันหลง อยู่กับ ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่มา นับชาติไม่ถ้วนแล้ว มันถึงได้มาเกิดอยู่อย่างนี้แหละ ถ้ามันรู้แจ้งแล้วมันไม่ถือมั่นแล้ว มันก็เข้าสู่นิพพานเท่านั้น ไม่ต้องมาเกิดทนทุกข์ทรมาน อยู่ในโลกนี้อีก เพราะไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารในโลกอันนี้ ตายแล้วก็เอาติดตัวไปไม่ได้ แต่เวลายังมีชีวิตอยู่ต้องดิ้นรนแสวงหา แสนยากแสนลำบาก กำผลทนแดด แล้วแล้วบางทีก็มีศัตรู มาคอยขัดขวาง ทำให้การแสวงหา ทรัพย์สินเงินทองนั้นไม่สะดวก บางรายก็ถูกเขาฆ่าตาย ไม่ทันได้ใช้สอยบริโภคสมบัติอันนั้นเท่าไรนัก อันหมู่นี้นะควรควรคิดควรพิจารณา เราเป็นชาวพุทธนะ บางคนก็อาจจะว่า อ้าว ถ้าไม่ ให้ห่วงสิททรัพย์สินเงินทอง อย่างว่านั้นแล้ว จะต้องให้ขนเอาไปทิ้งลงในน้ำเหรอ อ่าไม่ต้องใช้ไม่ต้องจ่ายอะไรอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น เราเป็นแต่เพียงว่าทำความรู้เท่า ตามเพศตามภูมิของตน ผู้เป็นคฤหัสถ์ครองเรือน มีหน้าที่แสวงหาเงินทองเข้าของ อันนั้นเป็น เป็นเรื่องธรรมดา สำหรับผู้อยู่ครองเรือน แต่ว่า อย่าไปทำความทุกข์ใจหนักใจให้ตัวเองนี่นะ สำคัญอยู่ตรงนี้ เราทำไป ทำการทำงานไป แต่ใจเรา มั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย มั่นอยู่ในบุญในกุศล ลื่นเริงอยู่ในบุญในคุณนี้ ไม่ไปรื่นเริงอยู่กับสิ่งภายนอก ต้องเตือนตนเสมอว่าสิ่งภายนอกนั้น มันเป็นของใช้ชั่วคราว ไม่ได้ติดตามตนไป ส่วนทรัพย์ภายในคือบุญและคุณเนี่ย ติดตามตนไปทุกแห่งทุกหน หรือมิฉะนั้นก็ช่วยกำจัดกิเลส บาปธรรม ให้ออกไปจากจิตใจนี้ มัน มีคุณภาพต่างกัน ดังกล่าวมานี่แหละ ทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกนั้น เมื่อเรารู้เท่า แล้วเราใช้จ่ายมันไป มันก็ไม่เกิดโทษ เกิดโทษ เกิดทุกข์อะไร สมัยทุกวันนี้เขาไม่ฝังดินแล้วเงินทอง เอาไปฝากธนาคารไว้ เมื่อฝากธนาคารไว้แล้วก็อย่าส่งใจไปห่วงกับมัน เพราะรัฐบาลเป็นประกัน ถ้ามันสูญหายไปรัฐบาลก็ต้องใช้ ไอ้อย่างนี้ต้องฉลาดนี่ นั่นแหละ เมื่อฉลาดแล้ว มันก็ไม่เกาะไม่คล้องมีเหมือนไม่มีแหละ มีเงินมีทองเข้าของอะไร เราผู้ฉลาดก็ต้องให้ถือว่าเป็นสมบัติของโลก หาได้อยู่กับโลกนี้ก็ใช้อยู่กับโลกนี้ เมื่อหมดอายุสังขารแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ ไม่ใช่เอาติดตัวไปได้ ก็สอนใจของตนเข้าอย่างนี้ ใจมันก็ไม่คล้องอยู่ในสมบัติภายนอกอันนั้น คล้องก็คล้องชั่วคราว คล้องเวลาหาเวลาใช้เวลาจ่าย เมื่อเมื่อไม่มีธุระจะใช้จ่ายแล้วก็ ไม่ต้องไปผูกพันกับมัน อันนี้เป็น ผู้ฉลาด เหมือนอย่าง อนาถาวินดีกามาเศรษฐีก็ดี หรือว่านางวิสาขาก็ดี หรือเศรษฐีอื่นๆในครั้งพุทธกาล ท่านเหล่านั้นเป็นผู้รู้ธรรมของจริงแล้ว แล้วท่านยังมีเงิน จนได้ นามว่ามหาเศรษฐีนั่นแหละไว้ มีเงินมากมายก่ายกอง แต่เมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้วท่านก็ไปบันเทิงอยู่สวรรค์นู่น หาได้คล้องอยู่ในกองสมบัติอันนั้นไม่ นั่นแหละท่านผู้มีปัญญานะ ท่านรู้เท่าเวลา ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ ใช้สอยมันทำบุญให้ทาน สงเคราะห์คนยากคนจน บำรุงพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง สืบต่อไป นี่ท่านเหล่านั้นท่านใช้จ่ายเงินทองเป็น นอกจากเลี้ยงครอบครัวตัวเรือน ให้มีความสุขตามฐานะแล้ว ก็ยังเฉลี่ยออกไปบำรุงพระพุทธศาสนาอันประเสริฐ ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป แล้วอย่างนี้นี่ สมบัติภายนอกนั้นมันก็ เป็น ปัจจัยให้ให้ได้สมบัติภายใน คือบุญกุศล สำหรับบุคคลผู้ฉลาดนะ ผู้รู้จักใช้รู้จักจ่าย มันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ ขอให้พากันฉลาด เราเป็นชาวพุทธ อย่าไป ซื้อไปสนาเดียว อันนี้ก็ของเรา อันนี้ก็ของเรา กายก็ของเรา เงินทองเข้าของอะไรภายนอกก็ของเราอย่างนี้นะ มันไม่สมควร ไอ้สมมุติที่ว่ากันภายนอกนี่ ก็ว่ากันไป แต่ภายในนั่นน่ะ อย่าให้มันสำคัญว่าเป็นของเรา หมายความว่าอย่างนั้น ไอ้โวหารที่พูดกันนี่ อันนั้นของเรา อันนี้ของเราอย่างนี้ มัน มันเป็นธรรมดาอันนี้นะ แต่ว่าภายในใจนั้นหากไม่ถือว่าเป็นของเรา นี่มันต้องมีอุบายพลิกแพลงอย่างนี้ อย่าไปกลงไปกลงมาตลอดเลยไม่ได้ ต้องมีไหวพริบ เกี่ยวกับหมู่นี้นะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่ทันกับความหลง มันเป็นเหตุให้เกิดความหลงความเมา ในของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ก็พ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารนี้ไปไม่ได้ บางคนก็อยากได้ทรัพย์สมบัติหลาย หาเอาโดยทางสุจริตไม่ได้แล้วก็ หาเอาในทางทุจริต ช่อเอาโกงเอาหลอกลวงเอาจี้ปล้นเอา หมู่นี้นะ มันล้วนตั้งแต่ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้นการกระทำหมู่นี้นะ แต่คนเราอาศัยความอยากท่วมท้นจิตใจมาก จึงยอมรับบาปรับกรรมไป มันจะไปตกนรกกี่หลุมก็ยอมไป ผู้ผู้ที่ เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าว่านรกมีจริง แต่แล้วตัณหามันหนาแน่นมาก มันมันบังคับจิต ไม่ให้กลัวต่อนรกเลย นี่แหละโทษของตัณหาโทษของอวิชชา ความไม่รู้นะ มัน ทำให้จิตใจนั้นตกต่ำลงไปยอมทุกอย่างเลย จะเป็นทุกข์ขนาดไหนก็ตาม ยอมไปทั้งนั้นเลยนู่น บุคคลผู้ไม่ยอมเป็นทาสแห่งตัณหาความอยากอันนั้น เพื่อนก็อยากอยู่ในขอบเขตแห่งศีลธรรม หาเงินหาทองทำการทำงานก็นึกถึงศีลนึกถึงธรรมเป็นที่ตั้ง ถ้าผิดศีลผิดธรรมแล้วเป็นอันไม่เอาเลย ไม่ทำแล้ว มันจะ เมื่อเราทำ มาหาเลี้ยงชีพโดยชอบศีลชอบธรรม มันจะได้น้อยก็ตามมัน มันจะได้มากก็แล้วแต่ เราจะ ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ตามเท่าที่หามาได้ โดยทางที่ชอบนั้น ตั้งใจลงอย่างนี้แล้วก็ ตัณตัณหาอย่างว่านี่ก็มันไม่ก่อเหตุให้เกิดทุกข์มากมายอะไร เพราะเราอยากอยู่ในขอบเขตจำกัด ความอยากเช่นนี้มันจะไม่พา ไปสู่นรกอบายภูมิเลย ไอ้ความอยากที่มันพาไปสู่นรกอบายภูมิก็ ความอยากที่มันมากมายท่วมท้นจิตใจ แล้วมันให้ล่วงศีลล่วงธรรมนั่นสิ นั่นแหละความอยากประเภทนั้นแหละ มันพาไปสู่นรกเปรต อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ทั้งหลายต้องกำจัดความอยากประเภทนั้นก่อน ถ้าเป็นภิกษุสามเณร ก็ไปหลอกลวงชาวบ้านเขาเลี้ยงชีพ ไปหลอกลวงชาวบ้านเขา ให้ได้ ลาภสักการะได้ปัจจัยเครื่องอาศัย มาใช้สอยให้มากๆ นั่นมันก็ผิดศีลแล้วผิดวินัยแล้ว ดังนั้นนะจึงไม่ควรเลย พอได้มาแล้ว เราก็เอาติดตัวไปไม่ได้อย่างที่ว่ามานั่นแหละ อาหารการบริโภคก็มี มันก็มีจำกัดกับกระเพาะ เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วมันเต็มกระเพาะแล้วมันก็แล้วไป ในมื้อนั้นน่ะ มันก็แล้วไป ไม่ใช่ว่า มีอาหารมากๆจะกินเอาซะจนว่า หมดมีเท่าไหร่ก็กินหมดได้ไม่มีทาง เพราะว่ากระเพาะมันจำกัด มันต้องพิจารณาให้ละเอียดแล้วอลงไป เรื่องหมู่นี้นะมันถึง ไม่ไปทำบาปคนเรานะมันจึงยับยั้งตัณหาได้ ไอ้คนที่เขาไม่ทำบาป ก็มีอายุมีชีวิตอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้กินอาหารดีๆเหมือนกัน เพราะคนมีปัญญาเนี่ย เขาก็ไม่ไปหาในทางที่เป็นบาป หาเงินทองเข้าของอะไรเขาก็ไปหา ในทางที่มันไม่เป็นบาปเป็นโทษนั่น มันมีอยู่การงานที่มันปราศจากโทษ ในโลกนี้นะมีอยู่ ถ้าหากว่าใจ เป็นกุศลแล้วอย่างนี้นะ งานอะไรที่มันเป็นไปเพื่อทำลายชีวิตของสัตว์ มันก็ไม่ไม่ทำแล้วงานอย่างนั้นนะ แล้วงานอะไรทำไปแล้วมันเป็น ความโลภมันไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและ สัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน อย่างนี้ก็ไม่ทำงานนั่นนะ มันผู้ฉลาดมันต้องรู้จักเลือกการเลือกงานอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าคว้าได้อันใดก็เอาไปเลย ทำไปเลยอย่างนี้มันก็แต่ไปเจอการงานที่ประกอบไปด้วยบาปด้วยเวรแล้วก็ ไม่มีอะไรชิ้นดีเลย ทำไปก็มีแต่สะสมกองทุกข์ใส่ตัวเอง ละโลกนี้ไปแล้วความทุกข์ก็ติดตามไป อำนวยผลให้เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น นี่ควรคิด ไม่ใช่ว่าตายแล้วมันสูญอย่างคนบางพวกที่ เห็นกันมา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่ แต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นนี่ตายแล้วไม่ได้สูญ จะสูญไปไหนกระดูกก็ยังเห็นอยู่นั่นนี่เป็นสักขีพยานอยู่ ต่างแต่ว่า ธาตุสี่ ขันธ์ห้านี่มันไม่ปองดองสามัคคีกับมันหมดเหตุปัจจัย คือหมดบุญแล้วพูดง่ายๆนะเพราะ รูปร่างนี่ก็ ทรงอยู่ไม่ได้ เพราะไม่มีเครื่องรักษา ดังนั้นน่ะ อย่าไปเข้าใจว่าตายแล้วมันสูญ ส่วนจิตใจนั่นก็ไม่สูญนะ